คันนี้ก็สวยดีนะนี่คันนี้ โอเคเจ้าคิงคองส่งรถให้พี่คิมเลยเอ้ยคิมมาเลยคันที่ชอบมีรถทุกคันเลย
แล้ว สวัสดีครับอยู่กับช่อง Kim to Playing the Channel วันนี้เราจะมาเล่นรถ Hot Wheels กับ King Kong และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Kim to Playing the Channel ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเครื่อง King Kong นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรให้เล่นมั่ง ตอนแรกเราก็ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ เปิดตรงนี้ แล้วเราก็เอารถ มันให้มา4คัน รถเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็ ตรงออกไปแล้ว
นี่น้องคิมมันมีอะไรด้วยนี่ นี่อะไรนี่ เล่นยังไง
มันแบบนี้ นี่
อ๋อ
ถ้ารถมาแล้วครั้งที่สองมันจะไปเลย จับวางขึ้นก่อน
แล้วตอนนี้มันคืออะไรอ่ะ
ตรงนี้มันคือคิงคองมันจะ
คอง
พอรถมามันจะขามันจะตีรถออก
โอเค
ตีรถออกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตรง คันนี้
ไหน ตอนนี้มันเรียงไว้เลย
อาคิมชอบคันนี้มากมันสวยมากมันเจอจังเลย
อ๋อ
ไปเลยขับรางนะไปเลยนะ ก็จะเอารถ Hot Wheels คันนี้ทั้งหมดนี้เอาไปเล่นของเจ้าตัวคิงคอง ที่ชอบ
เอ้ยหยิบมาเลยคันที่ชอบคันนี้ก็สวยดีนะนี่คันนี้
ตัวนี้ คันนี้ชอบ
มันเป็นอะไรรถคันนี้สวยดี
เล่นรถลำเลียง
เราก็มาเรียงไว้มันจะมีชั้นวางทั้งหมด1 2 3 4 5
5 ชั้น
มี5ชั้น มีP1 P2 P3 P4 แล้วก็ชั้นดาดฟ้านี่ ตอนนี้เราก็เรียงกันครบแล้ว4ชั้น1 2 3 4แล้วก็นี่ชั้นดาดฟ้า
ชั้นที่ 5 ก็คือชั้นที่5เปิด
สวยๆทั้งนั้นเลยจริง
รถไปเลย
นี
เอ้ย่ แล้วก็รถไปเลย
คันนี้ก็สวยนะ
ไป เลย เราเอารถมาตรงนี้ เอามาซ่อมรถฟูอ้าว ฟู หมอก็เราก็จะหมุนมันไม่มีที่หมุน ต้องทำแบบนี้แล้วมันจะเจาะแล้วมันจะทำให้เสียให้เหล็กมันเข้ากัน ตอนนี้พร้อมแล้วกลับไปที่เดิมได้แล้ว แล้วเราก็จะเอาคันนี้ไปแข่งกัน แล้วแข่งกับคันไหนดีคันนี้ดีกว่าเจ้าแข่งรถที่เร็วที่สุดแล้ว รถเร็ว อ่ะไปแล้วไปเลย ล้างก่อน ไปเลยแชมป์เก่าประเทศไทย แชมป์ประเทศ หรือแชมป์ประเทศ แข่งกับตัวนี้ดีกว่า ไปเลย ตุ้มตุ้ม
นี่
ไปเลย
มันก็จะหล่นมาเลยตอนนี้
สับละ
อู้ รถเยอะจังเลยน้องคิม
ใช่แล้ว
รถเยอะมาก
ฉันเป็นเจ้ารถฮอตวี เราจะมารีวิวคันนี้กัน
นี่
คันนี้สวยที่สุดแล้ว ที่เราหาเจอ
โอเคเราดูไปได้คันนั้นเมื่อกี้
ใช่
นี่คันนี้ก็สวย คันนี้ก็สวยนะเนี่ย
คันนี้ก็สวยนะ นี่ตัวนี้ก็สวย
ไหนน้องคิมมาดูดิ
โอ้ตัวนี้สวยกว่าอีก
นี่รถหรู รถหรูนะคะเด็กๆนี่รถหรูคันนี้ อ๋อจริงเหรอ
เราก็จะเอา รถเข้าไปเลนนี้ประมาณ4 คัน แล้วเราจะบินขึ้นฟ้า เอารถเข้าไปประมาณ4 คัน
มันมีช่องจอดรถใช่ไหมแล้วมันมีคิงคอง
ใช่มันมีช่องแค่รถ
แล้วก็มันมีอะไรด้วยนะที่น้องคิมเพิ่งค้นพบเมื่อกี้
มันมีลิฟต์ เดี๋ยวพาไปโชว์ลิฟต์กัน ลิฟต์มันก็จะเริ่มนี้ แล้วก็ไปเลย อยากไปชั้นไหน ก็ไปได้ ชั้นทุกคนอยู่แล้ว อ้าว no I jumped it อยากไปชั้นไหนก็ได้
ลิฟต์ของเราเท่มาก ก็มีหลายชั้นโอ้ชั้นข้างๆก็มีเนาะเนี่ย
นี่ แล้วก็ขึ้นไปจอดเลย วิ่ง
เยอะเราจะมาใส่รถเยอะๆไปทีเดียวเลยนะเอาน้องคิมใส่ไปเลย
เราจะใส่รถประมาณกี่คันดี ประมาณ
เราใส่ให้หมดเลย
เราต้องเอา ออกก่อนเพราะว่า
No.
มันมองไม่เห็น ใส่ลงไป
โอเคใส่หมด
ใส่ลงไป แล้วใส่ลงไม่ได้ อึ๊บ แล้วเราก็จะเอา ลองดูเผื่อได้แล้ว อาจจะได้แล้วนะไปเลย ไปเลย ขึ้นไปเลย
เอารถใส่หลายๆคันเลย
ไปเลย Get set go not yet
นี่คิงคองพาขึ้นไปแล้วนะ ไปเลย
ไปทั้งหมดเลย
โอ้
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไปเลย
What? โอ้
Again
นี่ยังไม่จะติด นี่ข้างล่างมันก็มีเยอะแล้วนะนี่คิงคองมีรถทุกคันเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วเราก็จะไปอีก แม่เปิดสวิตช์ได้ไหม
ได้
โอเค
นี่
ไปเลย
มันติดคันนั้นมันเล็กเกิน
ไปเลย อึ๊บ ยืน
โอ้ โหรถโอ้รถติด
อ้าว
นี่คิงคองส่งรถไป ซื้อกันเลยนี่เต็มชั้นเลยเต็มชั้นคอนโดแล้ว โอ้คิงคองจะพานำไปส่งนะครับนำไปส่งพี่คิมนะครับ
ไปเลยเร็วหน่อยนะเจ้าคิงคอง
โอ้
ทำต้องอย่าขี้เกียจ
คิงคองเอาไปส่งพี่คิมเลย
มาเลยเจ้าคิงคอง
เดี๋ยวเราหยิบมันก่อน
ไป เจ้าคิงคองติดตรงนี้
โอ้คิงคองลงมาแล้ว
ฮ่าฮ่า You can crush me. I'm a warrior.
แม่ใส่ให้คิงคองใส่ให้พี่คิงคอง
มาเลย ติดก่อน
ติดแล้ว
ติดแล้วเอาใหม่
นี่คันนี้มันติดแล้ว
เปิดระบบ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 
มันจะติด คันเล็กๆมันจะติดโอเคขึ้นไปขึ้นไป
ไปเลย
บางคันมันก็มาจอดรถจอดในนี้นะจอดซ่อม นี่ คิมบางคันมันก็มาจอดซ่อม
โอเค หนึ่ง
ล้างหมดแล้วเลยปล่อยรถไปแล้วนะ
สองสามไป
3
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวพี่คิงคองขึ้นไปสุดแล้วเขาจะลงมานะ วู้ขึ้นไปสุดแล้วจะลงมา
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแม่จะใส่รถให้พี่คิงคอง
ป้อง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 
ไม่ใส่พี่คิงคองไปเลยไปเลย
คิดออกแล้วว่าทำยังไงอันนี้คืออะไรไปแบบนี้ไปแบบนี้แล้วก็โอ๊ยน้ำมันหมดโอ๊ยต้องไปซ่อมก่อน ขึ้นไปซ่อม แล้วก็กลับก็ไป กลับไปเลยแล้วก็ไปต่อเลย
โอเค พี่คิงคองรับรถไปเลยพี่คิงคองรับรถไปเลย
คิงคองได้รถไปเลย
โอเค
ตัวคิงคองได้รถผมเจ๊เซะ
โอเคฉันวางหมดแล้วพี่คิมปล่อยรถมาเลย
โอ้ no ไปกัน รถไฟรถไฟ รถไฟ ตรงนี้มีน้ำมันด้วยเติมน้ำมันก่อนจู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  จากนั้นก็ไปซื้อกับข้าวก่อนต้องขึ้นลิฟต์ไป ขึ้นลิฟต์ไป
โอ้มีลิฟต์ด้วย
ใช่แล้ว
โอเคมีลิฟต์แล้วมีอะไรอีกธงแข่งไหน
ฮัลโหลฉันขอกับข้าวหน่อยโอเคเอาไปเลยโอเคบ๊ายบาย วันนี้เพื่อนๆสนุกกันไหมครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทีม To Play The Channel ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย